ดีเจต้นหอมโพสต์รูปคู่ทิมพิธา พร้อมประกาศเป็นว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งนาทีนี้คงจะไม่มีใครฮอตเท่ากับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย อย่างในทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วนะครับ และตรงนี้เองก็ทำให้หลายคนจับตาดูว่าใครจะมาเป็นว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศ ซึ่งล่าสุดครับดีเจต้นหอมศกุนตลาก็ได้โพสต์รูปคู่กับทิมพิธาพร้อมกับประกาศตัวเองว่าเป็นว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศ โดยเธอได้โพสต์รูปนี้พร้อมกับข้อความว่าขอบคุณชาวเน็ตช่างสรรหา ช่างขุดที่ส่งรูปนี้มาให้ วงเล็บ รูปมาจาก ไอ จี คุณทิม ท่านแรกส่งมาให้นี่ก็ยังเฉยๆ ก็แค่ขอบคุณไป หลังๆ เอ๊ะ มีส่งมาให้อีกเป็นระยะ สิ่งที่ขึ้นมาในหัวคือ รูปนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ปี ตัวดิฉันเองยังแทบไม่มีภาพจำกับงานนี้เลย เพราะมันนานมาก ฉะนั้นแปลว่ามีชาวเน็ตบางคนย้อนดูรูปของแดดดี้ทิม ลากไปยาวถึง ห้าหก ปีเลย และดิฉันเชื่อว่าพวกแกน่าจะย้อนไปดูรูปเขานานมากกว่านั้น เผลอๆ คงย้อนดูไปถึงรูปแรกที่เขาลงแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ยังไงก็ขอบคุณนะที่ส่งมาให้ ปลอคุณทิมลงเป็นภาพหมู่นะคะ ไม่ใช่ภาพคู่ แฮชแท็ก ใช่ค่ะ ภาพคู่ ครอปเองค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็ก เอาไว้ไปมโนต่อค่ะ แฮชแท็ก จอยจอย และ แฮชแท็ก สุดท้ายคือ ตอนนี้บัตรคิวสตรีหมายเลขหนึ่งอยู่ลำดับที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คิว เรียกว่าเป็นโพสต์น่ารักน่ารักของดีเจต้นหอมศกุนตลาที่เรียกเสียงฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือภาพเต็มก่อนครอปของดีเจต้นหอมจาก ไอ จี ของคุณทิมพิธาครับ